อุ้มแหละอุ้มแหละ
โอ้มีนี้มันมาสวกมาสวกรักแมวอ่ะ
รักแมวคนรักแมวเอาแว่นตาลงแว่นตาลงเอาแว่นตาลง
ก็ห้าอุ้มเนี่ย
ก็เอาแว่นตาลงก่อน เอาก็ แบ่งนี่ดิ เอาเอาอุ้มมันดีๆเอาเกาะเลยดีเอาเกาะดีๆ เอาเกาะแหละหันหน้า หันหน้าเข้าไปเอาหันหน้าแมวเข้าไป
อะไรอะไร
หันหน้าแมวเข้าไป
อะไร ไอ้อุ้มอุ้มอุ้ม
หันก่อนดีๆมันต้องฮะอุ้มดีๆหักสัตว์หน่อยก่ะ วันนี้ไหมอย่างนี้ครับ
อ๋อ
มาซื้ออาหารหมาก็ว่าไปก่ะ
มาซื้ออาหารแมวครับ
ออกมาซื้ออาหารแมวครับผมเอาก็อุ้มดีๆครับไอ้อุ้มดีๆก่อน นี่ชื่อร้านอย่างครับ บี พี เพชรช็อป
บี พี Pet Shop
เพชรเพชร
Pet Shop
ครับผม จำหน่าย อาหารหมาและแมว
ครับ
นะครับจำหน่ายอาหารทุกชนิดครับ อาหารหมาอาหารแมวนะครับอาหารป่า อาหารหมู นะครับทุกชนิดครับ
ครับ
เชิญแวะมาซื้อนะครับแวะมาอุดหนุนกันได้ครับ ร้านตั้งอยู่ที่ หน้าสารพัดช่างหรือว่าเทคนิคสาขาสารปีครับ ถนนเส้นต้นยางเชียงใหม่ลำพูนครับต้นยางสายเก่าครับ อ่าครับผมเนี่ยบี พี เพชรช็อปอ้าวใส่แว่นเหมือนกันเอา
โอ้แปดอ่ะเออใส่แว่นตัวอ่ะ
อ่ะพวกก็ใส่แว่นเหรอ ชัยลาวาครับเอา
สวกได้ก็สวกก็สวก
เปิงอยู่เนอะ แวะมาอุดหนุนกันได้ครับใครที่อยู่ละแวกใกล้เคียงครับอำเภอสารปีครับร้านนี้จะเป็นร้านใหญ่ที่สุดของอำเภอสารปีครับ จำเอา หน้าหักเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ยชาย อ๋อจะไปได้กัน จะมาได้เนี่ยชัยลาวาเนี่ยตัวดังของอำเภอสารปีครับ อ่าเดิน เข้าไปดูหน่อยแล้วก็ปล่อยกันได้ละแมวก็ว่าอย่าอุ้มไปอัน <laughs> ครับผมไอ้ลองเดินดูอาหารครับ ร้านจำหน่ายอุปกรณ์ด้วยนะครับอุปกรณ์หมาแมว นะครับ จำหน่ายอาหารทุกชนิดครับ ประเภท อาหารเม็ดอาหารเปียกครับ นี่ครับ เยอะแยะมากมายครับดูครับ บรรยากาศของร้านครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของอำเภอสารภีครับ เป็นเบอร์หนึ่งของอำเภอสารภีครับจำหน่ายอุปกรณ์ กรงหมากรงแมวบล็อกนะครับ ทุกสิ่งอย่างครับ อาหารปลาปลาดุกอาหารหมูสปะเนอะ เพราะว่าจะเป็นขนมของเล่นนะครับของเล่นของหมาแมวนะครับ ป่ะ โอเคครับผมใคร ที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับอยากจะมาอุดหนุนนะครับเชิญแวะอุดหนุนกันได้ครับนี่ครับ มีทุกชนิดครับอาหารขบเคี้ยวครับของเล่นนะครับจุกน้ำนะครับประเภทจุกน้ำนะครับอาหารปลา นะครับอาหารแมว แวะมาอุดหนุนซื้อกันได้ครับ โอเคครับผมขอบพระคุณครับที่ติดตามครับ